และเลือกตั้งครั้งนี้นะจะบอกให้รู้เลยนะเพื่อไทยพรรคเดียวแลนด์สไลด์ ปากฉันจะพะร่วงฉันทายอะไรถูกต้องหมด
พามันไก่เห็นไหมถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูป
ครับจะมาทำกิจกรรมกันทุกวันเสาร์นะครับ เพื่อชาติประชาธิปไตย
ท่านมีผลงาน แล้วเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาอยู่2 ปีนะคะ คิดดูสิคะว่าผลงานเนี่ยกฎหมาย LGBTQ สมัยไอ้อยู่ดัจจริต10 ปีทำเป็นผู้ดีดัจจริตไม่ผ่านแต่เขาผ่านให้เลยนะ LGBTQ สมรสนะ และเลือกตั้งครั้งนี้นะจะบอกให้รู้เลยนะ เพื่อไทยพรรคเดียวแลนด์สไลด์ เป็นรัฐบาล280 เสียง เชื่อฉันเนี่ย ฉันปากฉันนะพะร่วง ฉันทายอะไรถูกต้องหมด เลือกตั้งครั้งนี้เพื่อไทยแลนด์สไลด์พรรคเดียวเป็นรัฐบาล280 เสียง แล้วฉันนี่แหละ จะมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10แทนไอ้เฉลิมอยู่บำรุงที่มันทรยศ มันทรยศไปเลือกไอ้ อนุทิน ไอ้อนุทินนี่มันก็ทรยศมันได้เป็นรัฐมนตรีเพราะทักษิณเมตตามันตลอดแล้วมึงไปทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะไอ้อนุทิน ไอ้อนุทิน มึงเป็นนายกได้ อีนี่ก็เป็นได้
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ